หากพูดถึงเจ้าชายเจ้าหญิงพี่น้องในประวัติศาสตร์กระแสหลักที่คนไทยรู้จักกันมากที่สุด เชื่อว่าพระนามของพระนเรศ พระเอกาทศรส และพระสุพรรณกัลยา ต้องเป็นชื่อสามพี่น้องวีรกษัตริย์ที่คนไทยนึกถึงเป็นลำดับแรกๆครับ ทั้งสามพระองค์เป็นพระโอรสธิดาของพระมหาธรรมราชา เจ้าผู้ครองเมืองพระพิษณุโลก กับพระวิสุทธิกษัตรี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระสุริโยไทย สามพี่น้องจึงเป็นหลานยายของสมเด็จพระสุริโยไทย วีรสตรีที่สิ้นพระชนม์บนหลังช้างคราวศึกตะเบงชเวตี้ แม้จะเกิดในชนชั้นกษัตริย์ แต่สามพี่น้องต้องพลัดพรากจากกันตั้งแต่เยาว์วัย นับตั้งแต่สงครามช้างเผือกในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระนเรศ พระเอกาทศรส และพระสุพรรณกัลยา ก็ไม่เคยได้อยู่กันครบหน้าสามพี่น้องอีกเลย พระนเรศต้องตกเป็นองค์ประกันที่หงสาวดี จนกระทั่งกลับมากอบกู้เอกราช และทำสงครามป้องกันอาณาจักรตลอดพระชนชีพ พระเอกาทศรสเติบโตขึ้นต่อสู้ทำสงครามเคียงบ่าเคียงไหล่พระเชษฐา และรับหน้าที่ปกครองแผ่นดินต่อ พระสุพรรณกัลยายอมเสด็จไปประทับที่หงสาวดี แลกกับการให้พระนเรศกลับอโยธยาเพื่อกอบกู้เอกราชจนสำเร็จ และพระพี่นางไม่เคยได้กลับพื้นแผ่นดินไทยเลยตลอดกาล ทั้งสามพระองค์ต่างมีชะตากรรมที่ต้องต่อสู้เพื่อบ้านเมือง และถือเป็นกำลังสำคัญในการทำให้กรุงอโยธยาสามารถปลดแอกจากหงสาวดี จนกระทั่งพังงาดขึ้นเป็นอาณาจักรที่เกรียงไกรยิ่งใหญ่ที่สุดในอุษาคเนย์ เตรียมพบกับตำนานของสามพี่น้องจากหน้าประวัติศาสตร์ที่คนไทยเล่าขานกันมาหลายร้อยปี ที่จะถูกบอกเล่าบนผืนแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง ในงานรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ณ วัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา การแสดงแสงเสียง ชมฟรีตลอดงาน